สื่อธรรมะพ่อครูตอน การเมืองที่เป็นธรรมะมีแนวทางอย่างไร ทำไมต้องมีพรรคการเมืองด้วย
ณดวงกมล เงียมเสงี่ยมพงศ์ การเมืองที่เป็นธรรมะมีแนวทางอย่างไรคะ แล้วทำไมต้องเป็นพรรคการเมืองด้วยคะ เอา ก็อธิบายคร่าวๆนิดๆหน่อยๆสังเขปกันละกัน การเมืองที่เป็นธรรมะมีแนวทางอย่างไรคะ ที่เป็นศาสนาเทวนิยมหรือศาสนาพระเจ้า การเมืองของเขาก็มันก็มีคนนั่นแหละ เป็นที่เป็นนักการเมืองพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ และตัวคนเขาจะมีธรรมะมีคุณธรรมนั่นเอง มีธรรมะหรือมีคุณธรรมอยู่ในตัวเขาเท่าไหร่ เขาจะ ขนขวาย พยายามที่จะ ศึกษาธรรมะและพัฒนาตนเองให้มีคุณธรรมให้มีธรรมะขึ้นมาอีกมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลเขา ศาสนาอื่นเขาก็ทำเขาก็เป็นเขาก็มี ศาสนาพุทธมีแน่นอน มีแน่นอนเพราะคนต้องมีคุณธรรมหรือต้องมีธรรมะ ธรรมะที่เป็นคุณไม่ใช่ธรรมะที่เป็นโทษ คุณธรรมก็คือธรรมะที่เป็นคุณ ไม่ใช่ธรรมะที่เป็นโทษ ก็ต้องพยายามรู้ว่าไอ้ที่ ธรรมะที่เป็นโทษมันเป็นยังไง ธรรมะที่เป็นคุณคืออย่างไร ก็ต้องทำคุณธรรมไม่ใช่ไปทำโทษธรรม ใช่ไหม นี่เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ชัดเจน จะใช้พยัญชนะนี่มาประกอบการอธิบายก็จะเข้าใจได้ชัดขึ้นนะ คุณวันดีสอนศูนย์ อีกอันนึงแล้วทำไมต้องเป็นพรรคการเมืองด้วยขออภัยยังตกหล่นไปนี่ พรรคการเมืองเนี่ย มันเป็นเรื่องของสมมุติโลกที่เขาจำเป็น นะจริงๆแล้วพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ มันไม่ไปต้องตั้งหรอกมันมีทิฏฐิหรือมันมีความเห็นร่วม ที่ตรงกันเขาก็ไปรวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่ อาตมาดูเหมือนนะดูเหมือนจะ เคยผ่านว่า แม้แต่อเมริกาเนี่ยเขาก็ไม่มีกฎหมาย ว่าบังคับว่าจะต้องตั้งพรรคการเมืองนะ อเมริกาเขาก็รวมตัวกันขึ้นตั้งชื่อพรรคขึ้นมาแล้วก็เป็นพรรคเฉยๆโดยไม่ได้มีกฎหมายบังคับให้เป็นพรรคการเมืองอะไร อาตมาไม่รู้นะขอไปดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นพรรคใหญ่ๆสองพรรคใหญ่เนี่ย อะไรเดโมแครตกับรีพับลิกันนะรีพับลิกันสองอันเนี่ย
เอาไปกั้น
ก็ไปพรรคโดยธรรมชาติพรรคใหญ่เหมือนกับเมืองไทยจะมีพรรคใหญ่ๆสองพรรค เสมอ เพราะงั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปอ่อนแอคือจะมีฝ่ายที่มันเป็นรัฐบาลกับฝ่ายค้านมันจะมีสอง ว่าจะใครจะไปเข้าหมู่ไหนใครจะรวมไหนนี่อย่างไรเนี่ย จับมือร่วมมือฮวกอะไรอะไรกันหรือแยกไปเดี่ยวไปเข้าฝั่งนั่นฝั่งนี้ มันเป็น วิธีการหรือเกมการเมืองเกมการ ที่จะเป็นไปตามธรรมชาติของมันทุกประเทศมันก็มีอย่างนี้ทั้งนั้นแน่ นะ เพราะงั้นจะไปเรียกคุณก็ ไม่ต้องไป จริงจังอะไรกับเขาถ้าคุณไม่เองจะไม่เป็นนักการเมืองถ้าคุณไปเป็นนักการเมืองเดี๋ยวคุณก็ศึกษาก็พอรู้ แต่ถ้าไม่ไปเป็นนักการเมืองคุณก็จะไปจริงจังอะไรกับมันก็ดูเขาดูตัวบุคคล หรือถ้าคุณเห็นว่าอันนี้เป็นพรรคเป็นคณะคุณก็ดูพรรคดูคณะ มันปฏิบัติกันยังไงพูดเจนยังไง ดูที่เนื้อหาดูที่พฤติกรรมพฤติการของเขาจริงๆว่ามันทำดีไหมกับปฏิบัติดีกับประชาชนไหมการเมืองนักการเมืองคือผู้ที่อาสาจะไปทำงานช่วยพลเมือง ช่วยประชาชนในประเทศ ก็เท่านั้นเองนะ คุณบัณฑีสอนศูนย์ ขอกล่าวนมัสการพระเจ้าค่ะ ได้ฟังพ่อครูเทศเรื่องคนฉลาดสร้างอาหาร ลูกก็เปลี่ยนจากอาชีพค้าขาย ได้ผลเหมือนกันเนาะ คนฉลาดสร้างอาหารลูกก็เปลี่ยนจากอาชีพค้าขายมาปลูกผักแบบไม่ใช้เคมี โอ้ดีนะได้ผลอาตมาคิดว่าคงจะได้ผลขึ้นอีกเพราะว่ามันจริงนะที่อาตมาพูดนะมันเป็นสัจจะ เปลี่ยนอาชีพค้าขายมาปลูกผักแบบไม่ใช้เคมีโดยคิด
ติดตาม
โดย ติดตามดูการเกษตรทางบุญนิยมทีวี ตั้งใจว่าปลูกไว้กินก่อน ได้ผลผลิตมากๆแล้วค่อยขาย ราคามิตรภาพหรือแบ่งปันตามที่พ่อครูสอนเจ้าค่ะ พอมาทำเกษตรแล้วก็พบว่ามันหนักมันเหนื่อยกว่า
อืม
มันหนักมันเหนื่อยกว่าการทำอาชีพค้าขายที่ซื้อมาขายไปได้เงินง่าย มิน่าเราคนจึงชอบค้าขายมากกว่า แต่ลูกตั้งใจว่าจะศึกษา ทำเกษตรอินทรีย์ให้ได้ผล แม้จะเหนื่อยเหงื่อไหลใครย้อย แต่สมองปลอดโปร่งกว่าตอนที่ค้าขายในห้องแอร์รู้สึกชีวิตอิสระ ได้อยู่กับธรรมชาติสายลมแสงแดด มาน่าภูมิใจที่สองมือเราสร้างอาหารที่ปลอดภัยไว้กินเองได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ซึ่งมีสารพิษส่วนใหญ่เจ้าค่ะ โอ้ซาโตริเนาะ ได้เข้าใจได้เกิดภูมิปัญญาปฏิภาณขึ้นมา ว่ามันดีดีจริงๆอาตมาพูดไม่พูดเล่นหรอกนะฟังติดตามไป อาหารเป็นหนึ่งในโลกพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งอาหารของคนกิน นะก็ไม่มีอื่นอะไร นะอาตมาไม่ได้เน้นอาหารที่ไปเป็นเนื้อสัตว์ไปเป็นปัดมงไปเป็นปศุสัตว์อะไรไม่เอา นะ
สื่อธรรมะพ่อครูตอน การเมืองที่เป็นธรรมะมีแนวทางอย่างไร ทำไมต้องมีพรรคการเมืองด้วย